สวัสดีครับ มาพบกับช่องทำได้ชัวร์อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมได้แผงโซล่าเซลล์มาใหม่นะครับ เป็นแผง สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ อ่า สามร้อยสี่สิบ วัตต์ สามสิบเจ็ด โวลต์นะครับ แอมป์ที่ทำได้สูงสุดนะครับ เก้าจุดหนึ่งสอง แอมป์นะครับ ในการชาร์จนะครับ อ่า ผมซื้อมาจากใน Shopee นะครับ ราคา สองพันเก้าสิบ บาทนะครับ ใช้ส่วนลดของ Shopee จ่ายจริง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแผงนี้สามารถชาร์จลงแบตได้กี่แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นไปติดตั้งก่อนนะครับ ครับ เพิ่งยก อันนี้เป็นแผงเก่านะครับ อันนี้แผงใหม่ สามร้อยสี่สิบ วัตต์ นะ บนหลังคาเลย เหนื่อย เมื่อกี้ให้พี่คนหนึ่งช่วยยกมานะครับ อันนู้นโรงเรียน อยู่ข้างบนนะบรรยากาศดีนะ เดี๋ยวผมขอตัวต่อสายก่อน เข้าหัว M C โฟร์ เอ๊ะ M C โฟร์ พูดยาก โอเคครับตอนนี้ต่อสายเสร็จแล้วนะ แต่แผงนู้นยังรออุปกรณ์ อุปกรณ์ผมยังมาไม่ ไม่หมดนะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเทสแผงนี้ก่อน พอเหนื่อย อ่า ให้ดูบรรยากาศนะ โอ้ สวยงาม อาทิตย์กำลังจะตกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อน เรามาดูนะว่าผมใช้เครื่องชาร์จตัวนี้นะ ตัวเหลืองเป็นแบบธรรมดานะ ไม่ใช่เป็น เอ็ม พี พี ที นะ เป็นแบบ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูว่ามันจะชาร์จลงแบตได้กี่แอมป์นะ ตอนนี้บ่ายโมง ผมดูก่อน บ่ายโมงสิบแปดนะ เห็นไหม บ่ายโมงสิบแปด แดดกำลังแรงนะครับ นี่ผมชาร์จแบตสองลูกนะครับเนี่ย แบตเป็นแบตรถยนต์ที่เขาสตาร์ทไม่ได้แล้วนะ ผมก็เอามาใช้โซลาร์เซลล์ของผมนะครับเนี่ย อ่า เดี๋ยววัดดูกันเลย อันนี้ไอ้เครื่องนี้สามารถดูแอมป์ได้นะครับ แอมป์ชาร์จ นะครับ เจ็ดจุดสี่ แอมป์นะครับ เนี่ย ตอนเที่ยงผมก็เคยดูนะครับ มันจะได้ เจ็ดจุดสี่ แอมป์เห็นไหม อาจะกระพริบกระพริบหน่อยผมให้ดูอีกทีนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ เนี่ยครับ เจ็ดจุดสี่ แอมป์ อ่า แผงโซล่าเซลล์สามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ อ่า เนี่ยครับ ชาร์จลงแบตได้ เจ็ดจุดสี่ แอมป์ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะซื้อไอ้ charger ที่เป็น เอ็ม พี พี ที มาแล้วก็เดี๋ยวลองมาวัดกันว่า มันจะได้กี่แอมป์นะครับ อ่า อันนี้ผมใช้ไฟ เป็นไฟ สิบสอง โวลต์เฉยๆนะ ผมไม่ได้แปลงอะไรสักอย่างเลยนะ เนี่ย อันนี้ผมต่อออกไปใช้แสงสว่างกับพัดลมที่บ้านของผมนะ ผมต่อจากตรงนี้เลย อ่า เนี่ย พวกไฟพวกเนี้ย ไฟพวกเนี้ย ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ทั้งหมด เนี่ย มีไฟน้อยๆ แต่อันนู้นเป็นไฟ ไฟปกติ ไฟ สองร้อยยี่สิบ นะครับ เนี่ย ไอตัว ไอตัวนี้เหมือน เหมือนจะทำงานไม่ได้นะ เพราะว่าโวลต์มันสูง โวลต์มันน่าจะอยู่ที่ สี่สิบ สี่สิบ กว่าโวลต์นะ ไอตัวนี้มันจะ ตัด ไม่ยอมทำงาน แต่ตัวนี้ทำงาน ตัวสีเหลือง นะครับ เดี๋ยวถ้าผม ซื้อ เอ็ม พี พี ที มานะ เดี๋ยวผมจะลองมาวัดให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนะว่ามันจะบูสต์กระแสไปได้อีกเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ช่วยกด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผม บาย อ่า ใช้แค่นี้ก็พอใจแล้ว แค่ไฟแสงสว่างกับ พัดลม แค่นั้น บาย